สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะนำคดีเกี่ยวกับ น้องหญิงนะคะซึ่งเป็นสาวทอมนะคะ ถูกอุ้มฆ่าฝังดินอย่างโหดเหี้ยมนะคะ เป็นอีกหนึ่งคดีนะคะที่อำมหิตโคตรๆนะคะที่อยู่ในความสนใจของสังคมนะคะสำหรับคดีอุ้มฆ่าน้องหญิง สุภักษรพลไทยสงฆ์อายุ 28 ปี คดีนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่ 13 ธันวาคม 2559 ขณะที่กำลังออกจากแมนชั่นนะคะ ย่านเพชรเกษม 116 นะคะเธอก็ถูกชายฉกรรจ์อุ้มขึ้นรถหายตัวไปนะคะก่อนพบเป็นศพฝังดินนะคะสืบสาวเบื้องลึกพบเป็นปมชิงรักหักสวาทระหว่างนายตำรวจยศพันตำรวจเอกกับกิ๊กสาวแล้วก็สาวทอมนะคะ โดยเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะทำให้แวดวงสีกากีนะคะต้องมีมลทินอีกครั้งหนึ่งนะคะแม้จะเป็นเพียงปลาเน่าตัวเดียวในข้องก็ตามนะคะซึ่งคดีนี้จับผู้ต้องหาได้แล้ว6คนแต่ยังเหลืออยู่อีก2คนนะคะที่ยังคงหลบหนีอยู่นะคะ สั่งประหาร ชีวิต สองมืออุ้มฆ่าฝังดินน้องหญิงสาวทอมเผยเข้าฝันแม่เชื่อลูกไปดีแล้วนะคะ วันที่ 31 กรกฎาคม 2562 นะคะเวลา 14.30 น.นะคะ สั่งประหารชีวิตสองมืออุ้มฆ่าฝังดินน้องหญิง สาวทอม อดีตผู้กำกับการบ้านโป่งเจอคุก 15 ปียกฟ้องดาวสาวคนสนิทน้องหญิงหลังให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแม่เผยน้องหญิงแต่งตัวหล่อมาเข้าฝันเชื่อไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2562 นะคะที่ศาลตลิ่งชันนะคะนายบุญชูพลไทยสงฆ์อายุ 52 ปีและนางสมพิษ ไตรจันแดงนะคะอายุ 48 ปีพ่อและแม่ของนางสาวสุภักษรพลไทยสงฆ์หรือหญิงอายุ 28 ปี สาวทอมบอยซึ่งถูกอุ้มจากย่านพุทธมณฑลสาย 4 ไปฆ่าฝังดินในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อต้นปี 2560 นะคะ เดินทางมาฟังคำพิพากษาของศาลหลังจากที่คดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายได้ครบแล้วทั้ง 8 คนนะคะ ประกอบด้วย พลตำรวจเอกอำนวยพงษ์สวัสดิ์อายุ 61 ปี อดีตผู้กำกับสภ.บ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี 2. นางสาวกรรณิกาหรือดาวกลุ่มรำอายุ 38 ปี 3. นายนิวัฒน์หรือโจ๊ก สวยทอง อายุ 32 ปี 4. นายภูมิทัศน์หรืออุ้ม พิบูลสวัสดิ์ อายุ 24 ปี 5. นายสนองสมสิทธิ์ หรือกำนันสนอง อายุ 54 ปี 6. ร้อยตำรวจโทชัยยุทธหรือจบ เบญชาติ อายุ 41 ปี อดีตทหารสังกัดพลร.9 7. จ่าสิบเอกภานุเมธหรือจิ๋วมีลา อายุ 34 ปี อดีตทหารสังกัดกองพันทหารช่างแห่งหนึ่ง และ 8. ดาบตำรวจสามารถหรือจ่ามาศ แสงสิน อายุ 50 ปี อดีตตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรี โดยวันนี้ศาลนัดตัดสินและพิพากษาคดีแค่ 5 คน คือผู้ต้องหาที่ 1 ถึง 5 ส่วนผู้ต้องหาที่ 6 ถึง 8 ยังรอการนัดฟังคำตัดสิน โดยก่อนหน้าที่จะขึ้นมาฟังคำพิพากษานายบุญชูกล่าวว่าที่ผ่านมาญาติๆของฝั่งผู้ต้องหาไม่เคยติดต่อมาหาที่ครอบครัวตนเลย ไม่มีการตกลงหรือเยียวยาใดๆ ทั้งที่นางสมพิษแม่น้องหญิงอดีตภรรยาตน ก็ไม่มีงานทำต้องเดินทางไปกลับจากจังหวัดสระแก้วมากรุงเทพมหานคร ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายค่าเดินทางเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับลูกสาวอยู่ตลอด อย่างไรก็ตามนะคะ ตั้งแต่พบศพลูกตนและญาติๆก็พยายามร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้องหญิงตลอดบ่อยครั้งโดยเฉพาะ คืนวันพระทั้งนางสมพิษผู้เป็นแม่และบุคคลใกล้ชิดหลายๆคนก็มักจะฝันเห็นน้องหญิง มาหาในสภาพที่แต่งกายหล่อเหลา ซึ่งตนเชื่อว่าลูกน่าจะไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว แต่วันนี้ก็ยังอยากให้ศาลตัดสินลงโทษคนร้ายทุกคนอย่างถึงที่สุด ต่อมาเวลา 11.30 น.นะคะ หลังฟังคำพิพากษาจากศาลจังหวัดตลิ่งชันเป็นที่เรียบร้อย นายบุญชู พลไทยสงฆ์อายุ 52 ปี พ่อของนางสาวสุภักษร พลไทยสงฆ์หรือหญิงอายุ 28 ปี สาวทอม ซึ่งถูกอุ้มฆ่าจากย่านพุทธมณฑลสาย 4 ไปฆ่าฝังดินในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยว่าคดีนี้ศาลมีคำพิพากษาประหารชีวิตนายนิวัฒน์หรือโจ๊กสวยทองอายุ 32 ปี และนายภูมิทัศน์หรืออุ้มพิบูลสวัสดิ์อายุ 24 ปี แต่ทั้งสองรายรับสารภาพและให้การเป็นประโยชน์ จึงลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกตลอดชีวิต ส่วนพลตำรวจเอกอำนวยพงษ์สวัสดิ์อายุ 61 ปี อดีตผู้กำกับการสภ.บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ถูกตัดสินจำคุก 15 ปี และนายสนองสมสิทธิ์ หรือกำนันสนองอายุ 54 ปี ถูกตัดสินจำคุก 10 ปี โดยให้ผู้ต้องหาทั้ง 4 รายชดใช้เงินจำนวน 2.7 ล้านบาทให้ครอบครัวตน สำหรับนางสาวกรรณิกาหรือดาว กลุ่มรำ อายุ 38 ปี ซึ่งสนิทสนมทั้งพลตำรวจเอกอำนวยและน้องหญิงนั้น ศาลสั่งยกฟ้องเนื่องจากเล็งเห็นว่านางสาวกรรณิกาให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี และทำหน้าที่แจ้งตำรวจหลังจากน้องหญิงหายตัวไป การที่ศาลตัดสินออกมาแบบนี้ตนต้องน้อมรับคำตัดสินของศาล แต่อย่างไรก็ตามผมและญาติยังลงความเห็นกันว่ามีการยกฟ้องนางสาวกรรณิกา ซึ่งเป็นจำเลยสำคัญของคดีที่เกิดขึ้น ดังนั้นกำลังปรึกษากับทนายความเพื่อยื่นอุทธรณ์เรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูกสาวต่อไป นายบุญชูกล่าว ด้านนายวินิตแก้วธนสิน ทนายอาสาของสภาทนายความ ซึ่งเดินทางมาช่วยจัดการเรื่องทางคดีให้กับครอบครัวผู้ตาย กล่าวว่าหลังจากศาลชั้นต้น มีคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะ หากญาติผู้เสียชีวิตต้องการยื่นร้องอุทธรณ์ก็สามารถกระทำได้ ส่วนผู้ต้องหาอีก 3 คนประกอบด้วย ร้อยโทชัยยุทธหรือจบเบญชาติอายุ 41 ปี อดีตทหารสังกัดพลร.9 จ่าสิบเอก ภานุเมธหรือจิ๋วมีลาอายุ 34 ปี อดีตทหารสังกัดกองพันทหารช่างแห่งหนึ่ง และดาบตำรวจสามารถหรือจ่ามาศแสงสินอายุ 50 ปี อดีตตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรี ศาลยังไม่ได้นัดเข้าฟังคำพิพากษาในวันนี้ เนื่องจากถูกจับกุมตัวภายหลัง และยังอยู่ในขั้นตอนยื่นฟ้องกับสืบพยาน ซึ่งหลังจากนี้จะรอศาลนัดหมายต่อไปนะคะ ฎีกานะคะ ประหาร ฆ่าฝังสาวทอม แก๊งอดีต ผู้กำกับการบ้านโป่ง จ้างวานให้อุ้มปมชู้สาวนะคะ ศาลฎีกาพิพากษายืนประหารชีวิต3สมาชิก แก๊งอดีตผู้กำกับการสภ.บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี หลังก่อเหตุอุ้มสาวทอมไปกักขังข่มขู่ ก่อนฆ่าปิดปาก เอาศพฝังดิน โบกปูนทับที่รีสอร์ทในจังหวัดกาญจนบุรี รวมทั้งให้ชดใช้เงินกว่า 1.6 ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ย ขณะที่พลตำรวจเอกอำนวยพงษ์สวัสดิ์ อดีตผู้กำกับสภ.บ้านโป่ง โดนศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก 15 ปี ในอีกคดีที่เกี่ยวเนื่องกัน ศาลฎีกาพิพากษา ยืนประหารชีวิตแก๊งอดีตผู้กำกับการสภ.บ้านโป่ง เปิดเผยเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ มีรายงานว่าเย็นวันที่ 31 มกราคม ศาลอาญาตลิ่งชัน อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีพนักงานอัยการเป็นโจทก์และนางสมคิด ไตรจันแดง นายบุญชู พลไธสงเป็นโจทก์ร่วม ยื่นฟ้องนายชัยยุทธหรือจบ เบญชาติ นายสามารถแสงสิน นายภานุเมธหรือจิ๋วมีลา เป็นจำเลยที่ 1 ถึง 3 ในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ก่อนและร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพ อัยการฟ้องว่าระหว่างเดือนพฤศจิกายน 2559 ถึงวันที่ 13 ธันวาคม 2559 จำเลยทั้ง 3 ร่วมกับนายนิวัฒน์หรือโจ๊ก สวยทอง นายภูมิทัศน์หรืออุ่ม พิบูลสวัสดิ์ นางสาวกรรณิกาหรือดาว กลุ่มรำ พลตำรวจเอกอำนวยพงษ์สวัสดิ์ อดีตผู้กำกับสภ.บ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี นายสนองหรือกำนันหนอง สมสิทธิ์ เป็นจำเลยที่ 1 ถึง 5 ในคดีหมายเลขดำที่ ออ่าง 13752/2560 ของศาลชั้นต้น กับพวกที่หลบหนี ร่วมกันกระทำความผิด กล่าวคือ พลตำรวจเอกอำนวย นายสนอง ร่วมกันจ้างวานยุยงส่งเสริมให้จำเลยทั้ง 3 ในคดีนี้ ร่วมกันกระทำผิดด้วยการข่มขืนใจบังคับเอาตัวนางสาวสุภักษรหรือหญิง พลไธสง ผู้ตายมีลักษณะนิสัยเป็นชายไปหน่วงเหนี่ยวกักขังและบังคับให้ผู้ตายเลิกมีสัมพันธ์ฉันชู้สาวและทางการเงินกับนางสาวกรรณิกากลุ่มรำ ต่อมาวันที่ 13 ธันวาคม 2559 เวลากลางคืนหลังเที่ยงคืน จำเลยทั้ง 3 กับพวกแบ่งหน้าที่กันทำใช้กำลังประทุษร้าย ฉุด ลาก ดึง เอาตัวผู้ตายขึ้นรถกระบะ ไปหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้ตายไว้ตามอาคารต่างๆ ในจังหวัดกาญจนบุรี และบังคับให้ผู้ตายเลิกมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวและทางการเงินกับนางสาวกรรณิกา มีพลตำรวจเอกอำนวยและนายสนองเป็นผู้ใช้จ้างวาน ต่อมาผู้ตายขัดขืนและทราบว่าบุคคลใดเป็นผู้ก่อเหตุและร่วมกระทำความผิด ทำให้จำเลยทั้ง 3 กับพวกมีเจตนาฆ่าผู้ตายให้ถึงแก่ความตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ใช้มือ หรือวัตถุอื่นใดอุดกั้นไม่ให้ผู้ตายหายใจได้ จนเป็นสาเหตุให้ผู้ตาย ขาดอากาศหายใจจนถึงแก่ความตาย แล้วนำไปฝังในหลุมที่ขุดเตรียมไว้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในจังหวัดกาญจนบุรี ก่อนนำตะแกรงมาวางปิดไว้ แล้วใช้ปูนซีเมนต์โบกทับ ปิดบังสาเหตุการตาย จำเลยทั้ง 3 ให้การปฏิเสธ ศาลฎีกาพิพากษาประหารชีวิต 3 จำเลย แก๊งอุ้มฆ่าสาวทอม มีอดีตผู้กำกับการสภ.บ้านโป่ง เป็นผู้จ้างวาน อำพรางศพฝังดิน โบกปูนทับในรีสอร์ท 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ศาลอาญาตลิ่งชัน อ่านคำพิพากษา ศาลฎีกาในคดีที่พนักงานอัยการโจทก์และโจทก์ร่วมยื่นฟ้องนายจบ นายสามารถ และนายจิ๋ว จำเลยที่ 1 ถึง 3 ในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ก่อนและร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพ เหตุเกิดเมื่อเดือนพฤศจิกายนจนถึงวันที่ 13 ธันวาคม 2559 พลตำรวจเอกอำนวยอดีตผู้กำกับการสภ.บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี กับพวกร่วมกันจ้างวานให้จำเลยทั้ง 3 ในคดีนี้ ร่วมกันกระทำผิดด้วยการข่มขืนใจบังคับเอาตัวผู้ตายไปหน่วงเหนี่ยวกักขัง และบังคับให้ผู้ตายเลิกมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวและทางการเงินกับหญิงคนหนึ่ง วันที่ 13 ธันวาคม 2559 นะคะ จำเลยทั้ง 3 กับพวกแบ่งหน้าที่กันทำโดยใช้กำลังประทุษร้าย ฉุดลากดึงเอาตัวผู้ตายขึ้นรถกระบะไปหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้ตายไว้ตามอาคารต่างๆในจังหวัดกาญจนบุรี และบังคับให้ผู้ตายเลิกมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวและทางการเงินกับหญิงสาวคนหนึ่ง โดยมีพลตำรวจเอกอำนวยและพวกเป็นผู้ใช้จ้างวาน ต่อมาผู้ตายขัดขืนและทราบว่าบุคคลใดเป็นผู้ก่อเหตุและร่วมกระทำความผิด ทำให้จำเลยทั้ง 3 กับพวก ใช้มือหรือวัตถุอื่นใดอุดกั้นไม่ให้ผู้ตายหายใจได้จนเป็นสาเหตุให้ผู้ตายขาดอากาศหายใจจนถึงแก่ความตาย แล้วนำศพผู้ตายไปฝังในหลุมที่ขุดเตรียมไว้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในจังหวัดกาญจนบุรีก่อนนำตะแกรงมาวางปิดไว้ แล้วใช้ปูนซีเมนต์โบกทับ เพื่อปิดบังสาเหตุการตาย จำเลยทั้ง 3 ให้การปฏิเสธ คดีนี้นะคะศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วพิจารณาว่าจำเลยทั้ง 3 กระทำความผิดตามฟ้องจริง เป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรม ฐานร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังจำคุกคนละ 3 ปี ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งเป็นบทหนักสุดลงโทษประหารชีวิตจำเลยทั้ง 3 ฐานซ่อนเร้นอำพรางศพจำคุกคนละ1 ปี แต่เมื่อลงโทษทุกกระทงแล้ว คงลงโทษประหารชีวิตจำเลยทั้ง3สถานเดียว กับให้จำเลยทั้ง3ร่วมกันชดใช้เงินจำนวน 1,674,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 7.5 บาทต่อปี นับตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม 2560 จนกว่าจะชำระเสร็จสิ้น ต่อมาจำเลยทั้ง3ยื่นอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่าบางส่วน แต่ความผิดฐานร่วมกัน ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน พิพากษายืนลงโทษประหารชีวิต จำเลยทั้ง3สถานเดียว และให้จำเลยทั้ง3ร่วมกันชดใช้เงิน พร้อมดอกเบี้ยให้กับโจทก์ร่วม ต่อมาจำเลยทั้ง3ยื่นฎีกา โดยศาลฎีกาตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือกันแล้วเห็นว่า ฎีกาของจำเลยที่3ฟังไม่ขึ้น ที่ศาลอุทธรณ์พิจารณามานั้นชอบแล้ว ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย พิพากษายืน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับสำนวนคดีที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องนายโจ๊ก นายอุ๋ม นางสาวดาว พลตำรวจเอกอำนวย อดีตผู้กำกับการสภ.บ้านโป่ง และ กำนันหนอง เป็นจำเลยที่ 1-5 ในความผิดฐานเดียวกันนั้น จากการตรวจสอบข้อมูลเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2562 ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยที่ 1 2 4 5 ร่วมกันกระทำความผิดตามฟ้องจริง พิพากษาประหารชีวิตนายโจ๊ก จำเลยที่ 1 และนายอุ๋ม จำเลยที่ 2 สถานเดียว ส่วนพลตำรวจเอกอำนวย จำเลยที่ 4 ให้จำคุก 15 ปี ส่วนกำนันหนอง จำเลยที่ 5 ลงโทษจำคุก 10 ปี นอกจากนี้ศาลยังมีคำพิพากษาให้จำเลยที่ 1 2 4 5 ร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมทดแทน แก่ญาติผู้เสียชีวิต โจทก์ร่วมที่ 1 ด้วยเป็นเงิน 2,790,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 7.5 ของเงินต้นนั้น นับตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม 2560 ซึ่งเป็นวันกระทำละเมิดเป็นต้นไป ส่วนนางสาวดาวจำเลยที่ 3 ศาลพิพากษายกฟ้องเนื่องจากพยานหลักฐานโจทก์ไม่เพียงพอ โดยคาดว่าคดีนี้ อยู่ระหว่างการพิจารณาในศาลสูงอยู่นะคะ คดีนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคม 2559 นะคะ มีคนร้ายบุกเข้าไปภายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยเพชรเกษม 114 กทม. นะคะ จากนั้นก็ได้ฉุดนางสาวสุภักษรสาวทอมชาวจังหวัดสระแก้วนะคะ ขึ้นรถยนต์กระบะไปนะคะ แล้วก็พบเป็นศพถูกฆ่าฝังดินอยู่ในพื้นที่รีสอร์ทของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ คดีนี้นะคะก็เป็นคดีที่โหดร้ายมากๆนะคะ โดยขณะนั้นนะคะ พ่อแม่ของนางสาวสุภักษร พลไทยสงฆ์นะคะ สาวทอมชาวสระแก้วนะคะ ก็ได้เดินทางมาจากจังหวัดสระแก้ว ร้องขอความเป็นธรรมต่อพลตำรวจโท สานิตมหาถาวร ผู้บัญชาการ พื้นที่ในขณะนั้นนะคะ ให้ช่วยติดตามตัวลูกสาวเพราะเกรงว่าจะถูกฆ่าปิดปาก จากการสอบสวนเชื่อว่านางสาวสุภักษรน่าจะเสียชีวิต โดยแก๊งอุ้มเป็นกลุ่มคนมีสีที่มีนายตำรวจยศพลตำรวจเอกเป็นผู้บงการ เนื่องจากแค้นที่นางสาวสุภักษรมาติดพันหญิงสาวที่ตนเองชอบพออยู่ จนชุดสืบสวนได้พบศพสาวทอมถูกอุ้มนำมาฆ่าฝังดินโบกปูนในรีสอร์ทร้างที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เผยผลสรุปการเสียชีวิตสาวทอม แก๊งอุ้มจับฆาตกรด้วยการขันชะเนาะลำคอ แถมยังโดนละเมิดร่างกายซ้ำอีก ระบุ3ผู้ต้องหาที่หลบหนีเป็นผู้ลงมือสังหารโหดนะคะ โดยวิธีการฆ่า น่าจะเป็นการรัดคอโดยการขันชะเนาะ โดยมีผู้ก่อเหตุที่ยังเหลืออีก3คนเป็นทั้งทหารและอดีตตำรวจด้วยนะคะ คาดว่าน่าจะมีการล่วงละเมิดร่างกาย แต่ผลทางการตรวจสอบยังไม่สามารถตรวจสอบการกระทำความผิดดังกล่าวได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ยังมีการวิเคราะห์กันด้วยว่ากรณีที่ไม่สามารถติดต่อเชื่อมข้อมูลนางสาวสุภักษรน่าจะเสียชีวิต ตายตั้งแต่หายตัวไปได้2วัน แต่แพทย์ยังไม่ยืนยันว่าช่วงเวลาดังกล่าวมีการเสียชีวิตหรือไม่ ทั้งนี้จากข้อมูลการนำตัวผู้ต้องหานำชี้จุดเกิดเหตุ เพื่อเป็นหลักฐานส่วนหนึ่งเชื่อว่าจะต้องมีทนายความมาด้วย จึงได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำเพื่อป้องกันการปฏิเสธในชั้นศาล โดยเฉพาะนายนิวัฒน์หรือโจ๊ก สวยทองอายุ 32 ปี ตอนแรกให้ความร่วมมือแต่สุดท้ายมีการซักถามว่านำตัวผู้ตายไปส่งนายสามารถหรือไม่ กลับมีท่าทีนิ่งเฉย แล้วบอกว่าไม่ทราบครับ แต่นายภูมิทัศน์หรืออุ่ม พิบูลสวัสดิ์อายุ 24 ปี ให้การเป็นประโยชน์ในขั้นตอนการจอดรถและการจับผู้เสียชีวิตในวันเกิดเหตุ เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2560 นะคะ ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลตำรวจ พลตำรวจตรีนะคะ นายแพทย์พรชัย สุธีรกุล ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยานะคะ เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการชันสูตรศพของนางสาวสุภักษรหรือหญิงพลไทยสงฆ์ผู้เสียชีวิตที่จังหวัดกาญจนบุรีที่ถูกอุ้มหายตัวไปในพื้นที่สน.หนองค้างพลูว่าเบื้องต้นขณะนี้เจ้าหน้าที่ผ่าชันสูตรเปิดศพและเก็บตัวอย่างของเหลวและวัตถุพยานต่างๆเรียบร้อยแล้วโดยมีการเก็บตัวอย่างของเหลวภายในร่างกายและตัวอย่าง DNA ของ บนศพของผู้ตายนอกจากนี้นะคะจากการตรวจสอบภายในกระเพาะอาหารพบว่ามีอาหารอยู่ภายในกระเพาะเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งแพทย์ได้มีการเก็บตัวอย่างอาหารดังกล่าวไปตรวจรายละเอียดอีกที ทั้งนี้คาดว่าจะใช้เวลามากกว่า 1 สัปดาห์ในการตรวจสอบถึงสาเหตุการเสียชีวิตโดยละเอียด รวมถึงเหตุการณ์อื่นๆก่อนและหลังการเสียชีวิต ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายของสถาบันนิติ เวชวิทยาได้เร่งมือ ร่วมกันทำงานอย่างเต็มที่แต่ได้กำชับให้ทำงานด้วยความรอบคอบระมัดระวังส่วนการส่งคืนศพให้กับพ่อและแม่ของนางสาวสุภักษรคาดว่าน่าจะไม่สามารถคืนศพได้ ทันในช่วง 12 นาฬิกานะคะของวันนี้เนื่องจากเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเปรียบเทียบ DNA ของพ่อแม่ และก็ศพของผู้เสียชีวิตเพื่อป้องกันการรับศพผิดตัวและอาจมีผลต่อการนำสืบในชั้นศาล โดยหากผล DNA ออกมาตรงกับพ่อและแม่ของนางสาวสุภักษรก็จะรีบทำเรื่องคืนศพให้กับญาตินำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาทันที รายงานข่าวแจ้งว่าจากการชันสูตรศพเจ้าหน้าที่ไม่พบร่องรอยข่มขืน ไม่พบเนื้อเยื่อในซอกเล็บและจากการตรวจพิสูจน์ DNA ตรงกับพ่อและแม่ คดีนี้นะคะก็จบลงด้วยการที่จำเลยที่1ถึงจำเลยที่3นะคะโดนประหารชีวิตนะคะแล้วก็ จำเลยที่3นะคะ และพลตำรวจเอกนะคะ อำนวยพงษ์สวัสดิ์นะคะโดนจำคุก15ปีแล้วก็ต้อง ชดใช้ ค่าสินไหม ทดแทนด้วยนะคะ แล้วก็นางสาวดาวก็ได้รับการยกฟ้องนะคะ คดีนี้ก็จบลงด้วยประการฉะนี้นะคะก็ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Sitcase channel นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยมาติดตามกันใหม่นะคะว่าจะเป็นเรื่องใดนะคะโปรดติดตามนะคะ ดิฉันจะนำเรื่องคดีดังในอดีตนะคะแล้วก็คดีในปัจจุบันนะคะเป็นคดีดังๆคดีฆาตกรรมคดีปริศนานะคะก็คอยติดตามกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องใดนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ฝากติดตามช่อง Sitcase channel นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะขอบพระคุณและขอสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ EP หน้าเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ